Hey, hey, hey. Your lipstick stains.
ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนนะครับผมวันนี้มาพบกับการ cast เกม Don't Starve นะครับผม ก็หลังจากที่ผมไม่ได้อัพคลิปมาแสนจะนาน ก็จะขอเปิดด้วยเกมนี้แล้วกันครับผม เกมนี้ก็ง่ายๆครับ เป็นแนว Survival มีการ craft item อยู่รอดอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วผมจะเริ่มเลยแล้วกัน นี่ผมเล่นมาแล้วครับ <laughs> ผมเล่นเพิ่งซื้อเกมนี้มาใหม่นะ ก็เล่นรอดได้สี่วันเองมากสุด โอเค ผมจะพยายาม นี่ครับ ตัวละครมีให้เลือก ตัวนี้ผมปลดล็อกเอานะครับผม Five Sister เนี่ย Gentleman Scientist นะครับผม ก็โอเค มันจะ generate map ให้เรานะครับผม หรือเราจะ setting ก็ได้เนี่ยนะครับผม ว่าให้มีไอ้พวกนี้ไหม ผมจะ start มันก็จะ generate map ให้นะครับผม สร้าง map ให้ใหม่เลย เวลาเราจะเล่นใหม่ๆ มันก็จะไม่ซ้ำกันนะครับผม รอสักครู่มันจะค้างอย่างนี้นะครับผม รอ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  เฮ้ย มันจะนานไปแล้ว <laughs> ผมว่ามันค้างแล้วล่ะ เอ้ย ก็นี่คือการ cast ตอนเช้านะครับผม ซึ่งเพิ่งตื่นมา ก็ผมยุ่งมากครับช่วงเนี้ย ไหนจะ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท ไหนจะการเรียนกันโห นะครับผม โอเค ก็รอนะผม โอ้ ค้างอีกอะก็ต้องรออีกอะอืม โอเค เราเกิดแล้วนะครับผม อ้าว มานอนตรงนี้มีใครโผล่มาเนี่ย Say pay you don't look so good Say pay นี่คืออะไรอะมันดูไม่ดี อ่า ไปเร็วมากครับ อ่านไม่ทันเลย ก็ผมเล่นไปต้นๆแล้วล่ะ อย่างแรกคือต้องเก็บของนะครับผม flower ดอกไม้เก็บไปให้หมดก่อน อ่า <coughs> ตรงนี้ก็เก็บด้วยครับผม หญ้า อันนี้เราจะทำไม่ได้ครับผม เพราะว่าต้องใช้ขวาน อ่า เจอฟินแล้วครับผม อ่า ตรงนี้เป็นต้นเบอร์รี่นะครับผม เก็บไป ก่อนอื่นเราต้องเลือกที่อยู่ก่อนนะครับผม ผมจะเลือกตรงนี้เป็นที่อยู่ ซึ่งเดี๋ยวจะจำไว้ใน map นะครับผม นี่คือการโชว์ map เราจะอยู่ตรงนี้นะครับผม เฮ้ย กดออกสิ เฮ้ย นี่ครับ ก็มีเวลากลางวันกลางคืนตรงนี้นะครับผม World วันคือวันที่หนึ่ง Day วันเนี่ย ตรงนี้ก็คือแถบหิว หัวใจ แล้วก็สมองนะครับผม มีผลกระทบต่อการเล่นแน่นอน การใช้ชีวิตรอดนะครับ สมจริงพอใช้ได้นะครับผม Flower ดอกไม้ แครอทเก็บไป ฝั่งซ้ายเป็นการ craft นะผม นี่ผม craft ได้แล้ว Axe เดี๋ยวผมค่อย craft ขอเก็บก่อนให้เยอะๆ เพราะตอนมืดเกมนี้อันตรายมากนะครับผม Red mushroom เห็ดบางชนิดก็อันตรายนะครับผม กินแล้วมันจะทำให้แถบตรงนี้ลดลง ซึ่งผมไอตายเพราะไอ้นั้นแหละ อ่า sapling เอาไว้ทำไฟนะครับผม ไอ้กิ่งไม้แบบนี้ ก็จะมีส่วนผสมบอกว่าใช้อะไรดาบอะไรบ้างนะครับผม นี่ผมได้ไฟตรงนี้แล้ว ใช้ตอนมืดนะครับผม ผีเสื้อ butterfly flower เก็บมาก่อน นี่ครับ คุณเห็นรูอะไรไหมผม นี่คือรูกระต่ายนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาจับมัน ก็คือมันมีให้ครับกับดักด้วยนะครับผม นี่แถบกับดัก เก็บไปก่อน อืม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ cast เกมทุกเสาร์แล้วกัน อ่า นี่คือที่ที่เราอยู่ ตรงนี้เป็นดิน อืม ดิน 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 เขาเรียกดินอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันศัพท์ในเกมนี้ อ่า เก็บ sapling ไปกิ่งไม้ ต้น sapling โอเค cut grass ตัดหญ้า เฮ้ย มี red bird อืม อ่า ผมเจอกระต่ายละ ผมจะจัดการมัน อะไรมันทำไม่ได้ครับผม ผมคลิกแล้วมันโจมตีไม่ได้อะโอเค มันหนีไปแล้ว เดี๋ยวผมจะสอนการใช้กับดักนะครับผม ก่อนอื่นต้องเก็บของพวกนี้ให้ครบก่อน เก็บเยอะๆเลยครับผม เดี๋ยว พอวิกฤตมาไม่มีอะไรใช้ โอ้โห ด้านหน้านี่เยอะมากครับ เราจะเก็บส่วนนี้ก่อน แล้วไปคราฟเลย แครอท สำคัญมากครับ แครอท เพราะว่าอัตราการเพิ่มของการหิว แล้วเวลากินแครอทจะสูงมากครับ สูงกว่าไอ้พวกเบอร์รี่อีก เอาละครับ เราจะมาทำการ craft กันนะครับผม ก่อนไปที่บ้านก่อน บ้านเราอยู่ไหนอะ เออ มีทางตรงนี้ด้วยแจม โอเค ตรงนี้เป็นการปรับนะครับผม บ้านเราอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ เฮ้ย โอเค กดแท็บก็ได้นี่หว่า อ่า ผมจะอยู่บริเวณนี้นะครับผม โอเค จะสร้างเลย ขอเช็คก่อน ตรงนี้สร้าง โอ้โห สร้างชุด ผมจะสร้างของจำเป็นคือขวานก่อนนะครับผม เนื่องจากบริเวณเรามีต้นไม้เยอะมาก เอาละ chop chop ตัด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  โหยิกเลยครับตอนนี้ <laughs> กว่าจะ โอ้โห โอเค เก็บล็อกไปครับท่อนสูง พายโคนี่เราสามารถปลูกได้ด้วย นะครับผม โอเค ตอนนี้มันถึงตอนเที่ยงแล้ว เย็นแล้วครับ ประมาณตอนเย็นเนี่ย ซึ่งอันตรายมากครับ ในช่วงใกล้ๆเนี่ย เป็นสัญญาณการเตือนถึงตอนมืดนะครับผม เราต้องรีบนะครับ ช็อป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  เราจะช้อปปิ้ง ทุย โอเค เราจะตัดให้หมดก่อนนะครับผม ซึ่งไม้นี่จำเป็นเหมือนเดิม ทุกอย่างในเกมนี้จำเป็นแม้กระทั่งดอกไม้นะผม ดอกไม้มันทำอะไรได้เรากินได้นะครับผม อุ้ย โอเค ก็มีมีแถบบอกนะครับผมว่ามันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ในการใช้นะครับผม ซึ่งถ้าเปอร์เซ็นต์มันหมดของก็จะ เหมือนเสียนะครับผม ไอเทมเสีย ก็ต้อง craft ใหม่นะครับผม เอาละเอ้ย เอ้ย อันนี้ต้นเล็กครับ ตัดแป๊บเดียวเอง โอ้โห แป๊บเดียวก็เปลืองเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เดี๋ยว วันแรกนะเนี่ย สถานะหิวผมเริ่มลดลงแล้ว เดี๋ยวผมจะกินอะไรซะหน่อย โอเค ผมจะกินเลยครับ ดูแถบนี่ครับมันเพิ่ม นี่คือการเพิ่มของแครอท เดี๋ยวดูของดอกไม้ petal บ้างครับ เนี่ย petal คือเมล็ดผลมั้ง ถ้าผมจะไม่ผิด ลองดู นี่ครับ ไม่เพิ่มอะไรเลย โอ้โห แล้วมันทำอะไรได้อะ โอเค มีดอกไม้ตรงนี้ เก็บไปก่อน โอเค ก็จะมืดแล้วนะครับผม รีบๆหน่อย chop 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 โอ้โห อ้าว ขวานผมเสียแล้วนะครับผม ก็คือ อายุการใช้ของมันหมดแล้ว คุณเห็นอะไรไหมครับ นี่คือ seed นะครับผม ซึ่งเราเก็บได้จากไอ้พวกนกเนี่ย มันจะเอามาปล่อย นี่ seed เก็บไป มันเอาไว้กินได้นะครับผม แต่ผมไม่แน่ใจมันปลูกได้หรือเปล่า แต่มันกินได้นั่นแหละ อ้าว อะไรเนี่ย อะไรดำๆเนี่ย เอาล่ะ จะมืดแล้วนะครับผม ผมเตรียมตัวแล้ว light ไปที่ light นะครับผม อันนี้คือแคมป์ไฟ อย่าเพิ่งเลย มันใช้เยอะมาก เราจะเอา torch ก่อนนะครับผม รอดไปวันหนึ่ง รอก่อน รอก่อน เดี๋ยวมันเปลืองครับ เพราะมันมีอายุการใช้เหมือน เหมือน axe อะ เหมือนพวก axe นั่นแหละ เออ เอาละ มืดแล้ว กดเลย อ่า ไฟนะครับผม จะไม่ไปไหนอยู่ตรงนี้ เพราะมันอันตรายมากข้างนอก เดี๋ยว เก้าสิบเอ็ด แปดสิบเก้า มันจะลดลงเรื่อยๆนะครับผม โอ้ ช่างมืดน่ากลัวมากครับ ตอนนี้ <coughs> เฮ้ย เดี๋ยวหลงทางหรอก เกมนี้มีผีด้วยนะครับผม <laughs> ไม่ต้องซีเรียสครับ เดี๋ยวก็เจอ ไอ้สมองเนี่ยสำคัญมาก ถ้ามันลดลงมากๆ คุณจะเห็นตัวประหลาดเพ่นพ่านเต็มไปหมดนะครับผม โอ้โห ลดเยอะมากครับ ห้าสิบสอง และ ห้าสิบเอ็ด เออ มาแรกคุณก็จะงงๆเงี้ย เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆสนุกมาก นี่ครับ คุณต้องสร้างอันนี้สำคัญสุด มันเป็นสำคัญต่อการพัฒนาของเรานะครับผม Science Machine นะครับผม ผมกินนั้นนี่ก่อนแครอท โอเค สมองผมลดลงเรื่อยๆแล้ว เฮ้ย หกสิบหกแล้ว ผมจะสร้างเพิ่ม ไม่งั้นเดี๋ยวซวย สร้างเพิ่มก่อน โอ้มืดโอเคใช้เลย รู้ไหมทำไมผมต้องใช้อย่างนี้ ถ้าเกิดเราไม่มีไฟแล้วมันมืดๆอ่ะคุณจะเจอปีศาจมาโจมตีนะครับผม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันมันคือตัวอะไร แต่ว่าควรจะสร้างนะครับผม ไม่งั้นเราตายแน่นอน โอเคครับ เช้าวันใหม่แล้วนะครับผม ก็ต้องไฟนี่ผมยกเลิกก่อน เดี๋ยวมันลดเรื่อยๆ อ่ะ seed เก็บไปก่อน mission ที่แล้วคือการตัดไม้นะครับผมเราจะมาตัดกันต่อ ดีไหม ผมสร้าง pickaxe ดีกว่า อ่า pickaxe ก่อน เดี๋ยวนะ แล้วเราสร้างขวานด้วย ต้องใช้หินเหรอ โอเค เราอยู่ตรงนี้ โอ้ กดผิด ผมจะเดินไปตามทางนี้แล้วกัน ว่าเราจะไปเจออะไรนะครับผม เดินไปเรื่อยๆ อ่า นี่คือ rabbit hole เบอร์รี่ เบอร์รี่อันชัน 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 ก็ อ่า flower ช่างหัวมันก่อนนะครับผม รังผึ้งครับ รังผึ้งอันตรายครับ อันตราย เอาอีกแล้ว ถ้าคุณโจมตีมันคุณจะโดนผึ้งถล่มนะครับผม เอาเป็นว่ามันสมจริงนะครับ โอ้โห บริเวณที่เรา generate มารังผึ้งเต็มไปหมด โอเค แต่ไม่มีอันนี้เลย ไม้นะครับผม แร่ เหมืองแร่ แล้วหินหายไปไหนหมดน่ะ นี่คืออะไรอ่ะ เผาเหรอ หลุม หลุมน้ำ ฉันไม่เห็นด้านล่าง I can see bottom มันคือบ่อน้ำขนาดเล็กนะครับผม เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ กบเหรอ เฮ้ย มันสู้ได้ด้วยอ่ะ ผมสู้กับกบชนะ แล้วมันมีตัวใหม่มานะครับผม เฮ้ย ฝนตกด้วย โอ้โห อะไรอ่ะ มันมีพืชเต็มไปหมดเลยครับผม กบกบกบ ผมมาสู้กบดีไหมอ่ะ แต่กบมันกากมากนะ เอาเลย ผมจะสู้มัน ผมจะสู้มัน เอ้ย โอเค ขากบ มันเอาทำอะไรได้นะขากบ mission ของผม fail เลยครับ มาหาก้อนหิน คุณเห็นอะไรด้านซ้ายไหมครับผม นั่นคือประตูมิตินะผม ถ้าคุณเปรียบเสมือนมัน มัน มันจะเปรียบเสมือนกับ machine นะผม time machine เอาละ แต่มันไม่ใช่ย้อนเวลาครับ มัน warp นะครับผม เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูนะครับผม เราเราจะเอาบริเวณนี้ให้หมดก่อน โห บริเวณเราเจ๋งฮะ มีบ่อน้ำด้วยนะครับผม ขากบมันทำอะไรได้อะกินได้ด้วย เดี๋ยวผมลองกินดูก่อน โอเค เพิ่มครับ เพิ่ม ใช้ได้ครับผม อัตราการหิวเพิ่ม โอเค ไป wormhole wormhole นะผม รูหนอน เราจะ warp ไปที่อื่น โห เหมืองแร่ โอเค เป๊ะครับ โอเค ในไนเทอร์มันคืออะไรอ่ะ แปลตรงนี้ไม่ออกจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะสอน trick นะครับผม trick อะไรให้ ซึ่งคนอื่นน่าจะรู้แล้วล่ะ โอเค เราจะไปที่ cyan นะครับผม แล้วดูตรงนี้ครับ นี่คือ gold nugget นะครับผม เป็นส่วนหนึ่งของทองนะครับผม ซึ่งคุณจะ drop ได้จากเหมืองตัวหนึ่งนะครับผม ซึ่งจะมีสองเหมืองอ่ะ เหมืองแบบนี้นะครับผม ไม้เนี่ยแบบนี้ กับแบบนี้นะครับผม ซึ่งทองเราจะ drop ได้ในนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู แต่ก่อนอื่นเก็บก่อน โอ้โห รถเสียเยอะมากครับ เหลือยี่สิบเอ็ดละ โอเค ฟิน โอเค เดี๋ยวเราจะดูครับ เราจะได้ทองจากตรงนี้ คุณเห็นอะไรบาบาไหมครับผม นั่นแหละ มันคือสิ่งลึกลับในเกมนะครับผม ลองมองดีๆครับมันจะวาร์ปไปวาร์ปมา นี่เราได้ทองแล้วนะครับผม เราได้อันนี้นะคะ Science Machine เครื่องวิทยาศาสตร์ เครื่องยนต์วิทยาศาสตร์ เราจะกลับบ้านนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมขอเก็บนี่ก่อน ไม่ต้องแล้วล่ะ ยี่สิบสี่เยอะแล้ว กลับบ้านก่อน Wormhole โอเค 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 สมองผมเริ่มแย่แล้ว อ่ะ เริ่มหิวแล้วด้วย กินขากบไปก่อน เอ้ย มันกินช้าจัง ไป เราได้ทองแล้วนะครับผม อืม เราเพิ่งไปขุดทองมาเสร็จนะครับผม แล้วเราจะไปขุดใหม่กัน <laughs> ไอ้รังผึ้งนี้ต้องทำไงอะ Go for the eye เห็นอะไรบ้างไหมครับผม นั่นคือสิ่งลึกลับอย่างที่ผมบอก เค เค ตรงไป ตรงไป เห็นไหมครับ ผมยังเห็นเลย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเลยยังเนี่ย อยู่ อยู่นู่นเหรอ ไกลนะเนี่ย อ่า อยู่นู่นนะครับผม ต้องรีบไปก่อนจะมืด